สวัสดีครับก็พบกับผมอีกครั้งนะครับกับวิศวกรยงนะครับในวันนี้นะครับเราก็จะมาแกะกล่องตัวปั๊มนะครับที่ลูกค้าส่งมาให้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ไม่มีเวลานะครับก็ส่งปั๊มเข้ามาทางไปรษณีย์หรือทางขนส่งได้เลยนะครับทางเราจะทยอยแกะตรวจเช็คให้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปรับชม intro กันเลยนะครับอ๋อแล้วก่อนจะไปชม intro อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณ
3V 180
ทิป by V-tech ก็ลองหาในเน็ตดู หรือก็โทรมาปรึกษาเราได้ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น ABPT บล็อกหมดนะครับ ความสำคัญก็คือมันใช้กับพวก flow เยอะๆนะครับ เกิน 200 ขึ้นไป ผิดกับพวก Direct
เล่นหลอด ที่140 บาร์แล้ว
สวัสดีครับ ผมจิรศักดิ์โอราปราโมทกำลังไฮดรอลิกนะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน นอกจากนี้นะครับ ทางบริษัท V-tech นะครับ ก็จะมีรับทดสอบประสิทธิภาพปั๊มอีกนะครับ จากศูนย์นี้ โดยช่างผู้ชำนาญการนะครับ ช่างตั้มของเรา ได้รับมาตรฐานนะครับ ตัวปั๊มที่ปรับค่าได้นะครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ วิศวกรยงนะครับ วันนี้ก็ลูกค้าส่งปั๊มมา ให้ตรวจเช็คนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าจะเป็นปั๊มอะไรนะครับ นี่ก็แกะกันไปพร้อมกันเลยนะครับ ยังไม่รู้เลยว่าเป็นปั๊มอะไร โอ้โห ครับเป็นปั๊มไดกินนะครับ ตัวเล็กๆ เป็น piston pump นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยก็อธิบายการทำงานของตัวนี้ก่อนนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เห็น control ตัวนี้ไหมครับเขาเรียกว่า pressure compensate นะครับ ก็มีไว้ปรับ pressure นะครับ ไม่มีอะไรครับ ส่วนข้างหลังเนี่ยปรับ flow นะครับ จุดนี้นะครับ เดี๋ยวมาลื้อกันเลยครับ แจ้หน่อย โยนมาหน่อยสิ
ว่ามันจะเสียอะไรบ้าง เอาเลยเหรอ ใช้ไงวะ
นี่ครับ ก็จะเป็นวาล์วเพจสึกนะครับ นี่ครับถ้ามันกินร่องลึกแล้ว ก็จะมีอาการ leak นะครับแล้วก็ทำให้ปั๊มร้อน build pressure ไม่ได้นะครับช้า อาการนี้ก็ถ้าถอดมาเจอเป็นวาล์วเพจก็วาล์วเพจสึกนะครับ โอ้นิ้วหลุดด้วยนะครับนี่ครับ นี่ถอดพร้อมกันเลยนะครับ เจออะไรก็อย่างนั้นเลย นิ้วหลุดทุกหัวเลยนะครับ หลุดทุกหัวจริงๆ ที่บอกว่าน้ำมันใหม่นี่น่าจะเพิ่งเติมหรือเปล่า เพราะถ้านิ้วหลุดได้เนี่ยน่าจะน้ำมันขาด เกิดอาการแว็กแบบมานานมากครับ มีไม่หลุดอยู่หัวเดียว จะบอกว่าถ้า pressure เกินหรือว่า pressure อะไรเนี่ยจะดูที่รอยกดตรง pin ได้นะครับมันจะเกิดการกดรุนแรงมาก แต่อันนี้ pressure ไม่เกินนะครับ หลุดมาเป็นนิ้วๆเลย อันนี้แตกเลยนะครับ หัวก็ยังดูแบบ ใหม่เลยนะครับ แต่หัวหลุด ครับ ก็รื้อหมดแล้วนะครับที่เหลือข้างใน ก็เป็นส่วนของแบริ่งกับเพลา และ oil seal นะครับก็ รื้อเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ส่วนชวะ อันนี้ตัวแผ่นเอียงนะครับหรือชวเพจ ก็ไม่มีร่องรอยสึกอะไรนะครับ ถ้ามันสึกเนี่ยจะทำให้หัวตัวเนี้ยบาน แล้วก็ทำให้รีดน้ำมันไม่ค่อยไปแต่นี้ยังดูดีแต่หัวหลุด ก็คือว่าพังนั่นเองครับเหมือนกัน ครับสำหรับปั๊มตัวนี้นะครับหลักการทำงานของมันนะครับเวลาจ่ายน้ำมัน แผ่นเอียงเนี่ยก็จะเอียงสุดตลอด แผ่นเอียงตัวเนี้ยนะครับก็จะเอียงสุดตลอด ทำให้น้ำมันมันจ่ายไปเมื่อมันเริ่ม build pressure ได้นะครับตามที่เราตั้งไว้ที่หัวตัวเนี้ย มันจะเริ่มตั้งตรง balance ระหว่าง ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัว balance จะมี pressure มายิงให้แผ่นมันตั้งตรง มันก็จะไม่จ่าย flow นะ มันก็จะตั้งตรงไม่จ่าย flow เลี้ยงแต่ pressure อย่างเดียวทำให้ เครื่องไม่ร้อน นี่เป็นหลักการทำงานของ piston pump ทั่วๆไปนะครับ วันนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับของตัว ไดกินนะครับตัวนี้น่าจะ V15 เนอะ ใช่ครับ V15 โอเคก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่ส่งเข้ามาให้ตรวจเช็คนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับไปรายงานผลให้ลูกค้าฟังก่อนนะครับว่า มันเป็นอย่างนี้ครับโอเคครับผม